อ่าก็สวัสดีกันทุกคนนะครับผมวันนี้ผมจะมา test เครื่องนะครับผมอันนี้ที่เป็นเครื่องส่งให้ลูกค้านะเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูก่อนอันนี้เป็นเครื่องสองระบบนะครับผม อ่าโหมดไฟนิ่งไฟกระพริบนะครับเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะ ตัวนี้เป็นตัวที่ส่งลูกค้า บางบางเครื่องนะที่ผมไม่ใส่กระพริบให้นะครับผมเพราะผมมองว่า ไม่มีความจำเป็นนะแต่บางคนชอบก็ผมก็ใส่ให้นะครับผม เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูก่อนนะครับ นี่นะครับผม มีลูกค้าบางท่านว่าถามว่าทำไมถึงไม่มีเสา ไม่มีความสำคัญนะเสานะผมบอกตรงๆเลย เพราะเสาไม่มีความสำคัญนะเพราะเครื่องค่อนข้างจะแรงอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับผม อ่านี่นะนี่คือโหมดไฟนิ่งนะครับ ดูไฟกระพริบกันนะครับ นี่นะ ถือว่าแรงนะครับ อันนี้ก็ปรับกระพริบช้ากระพริบเร็วก็หมุนเอานะ ถ้าหมุนไปนี่จะเริ่มช้าลงนะครับผมแต่ดูการกระพริบนะ เริ่มช้าลงนะครับ ใช้นิดนึงนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อ่านี่นะครับ เริ่มช้าลงนะ จังหวะเริ่มช้าลงแล้วนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะ มา test กับ แผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ มา test กับโทรศัพท์ดีกว่า เพราะโทรศัพท์ก็เป็นแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์เหมือนกันนะครับ ลองดูนะ เดี๋ยวผมปรับความสว่างนิดนึงนะเพราะความสว่างเยอะมันจะมองไม่เห็น หน้าจอนะครับ นี่นะครับผม แต่ไม่แนะนำให้ไป test ตามนะ เดี๋ยวเกิดโทรศัพท์รวนขึ้นมาแล้ว ใช้การไม่ได้เหมือนเดิม <laughs> แย่เลยนะครับเดี๋ยวผมผมขอปรับให้มันเร็วนิดนึงนะครับ อ่ะโอเคครับครับประมาณนี้นะลองดูนะครับ ตอนที่โทรศัพท์นะครับ นี่นะถือว่าถือว่าถือว่าห่างเยอะนะ เดี๋ยวผมวัดให้ดูก็ได้ห่างประมาณเท่าไหร่ เพราะว่าแผงวงจรอ่ะมันจะไปไกลแล้วนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมวัดให้ดูเลยอ่ะ ประมาณเดี๋ยวผมเห็นชัดไหมครับ ประมาณสองนิ้วกว่านะ สองนิ้วกว่านะผม เกือบสามนิ้วนะครับผมเดี๋ยวนิดหนึ่งจะสามนิ้วนะ ลองดูว่ามันจะไปถึงหรือเปล่านะ นี่นะครับ ลองดูจะไปถึงหรือเปล่านะมันจะมีสองอย่างนะ ตัวเลขขึ้นนะกับออกหน้าจอไปเลยนะครับถ้าออกหน้าจอถือว่าแรงสุดนะ ลองดูนะนะดูดีครับ เห็นตัวเลขขึ้นไหมครับเนี่ยออกไปแล้วออกหน้าจอไปแล้วนะครับ นี่ขนาดว่าสองนิ้วกว่านะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงผมเปิดให้ดูใหม่ อ่ะนี่นะครับ นี่ก่อนส่งให้ลูกค้านะเทสให้ดูก่อนนะครับ นะเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยออกไปแล้วนะครับเนี่ย กดไปเลยนะ แต่ไม่ไม่ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ อ่ะโอเคครับเรามาดูทะลุสิ่งกีดขวางกันนะครับ ก็นี่ เขียงสามอันนะ <laughs> เอาเขียงสามอันนะครับผม เดี๋ยวดู ก็เรียกว่าระยะห่างนะครับ ตลับเมตรนะ อยู่ที่ประมาณนิ้วกว่านะถือถือว่าเยอะนะ ตีไปเกือบสี่เซนนะสามเซนกว่าเกือบสี่เซนนะ อ่ะลองดูนะครับ นี่นะครับผม โทษทีนะ นี่นะดูนะครับ นี่นะครับ นี่นะอ่ะโอ้ย <laughs> ช็อตมือ โทษทีครับ เพราะตรงนี้มันจะมันมันจะเข้ามือพอดีนะ นี่นะครับ อ่า เป็นไงครับ นี่นะ แต่แนะนำอย่าไปกดค้างไม่นานนะ อันนี้โหมดอ่าไฟนิ่งกับไฟกระพริบนะ ก็สลับเอานะ นี่ก็เป็นไฟกระพริบนะนะครับ ถ้าปรับมาอันแรกก็ไฟนิ่งนะ ถ้าเกิดว่าใจแน่นก็เอาอะไรมาล็อกฐานนิดหนึ่งนะครับอันนี้แจ้งไว้ก่อนนะครับเนี่ยอย่างที่ผมบอก อย่างที่ผมทำเมื่อกี้นะนี่นะครับ อ่าโอเคนะสบายสบายนะครับผม อ่าโอเคครับก็สาธิตให้ดูแค่นี้นะครับผม ว่าระยะมันโอเคนะถึงบางทีอ่ะ หลอดไฟอ่ะไม่ต้องไปกังวลนะติดติดเยอะไม่เยอะนะแต่แผงวงจรอย่างที่ผมบอก ไปไกลเลยนะครับ อันนี้ผมเทสกับโทรศัพท์อันนี้โทรศัพท์หัวเว่ยนะครับ ตามนี้เลยนะครับผม นี่นะครับสว่างนะหลอดไฟอะไรเอ่ย Panasonic ครับผมหลอดไฟ นี่นะครับผม นี่นะ ไฟนิ่งนะนี่นะครับ อ่าโอเคนะครับผมครับ สนใจยังไงก็ทักมานะครับแต่ตัวนี้ผมทำส่งลูกค้าไปแล้วนะครับผมแต่ว่ามาเทสให้ดูก่อนนะครับ โอเคครับผมครับสวัสดีครับ